เลี้ยงไว้เยอะไหม
สวัสดีครับวันนี้ลุงดำจะพามาดูแย้นะครับ อยู่ในพุ่มไม้ นะครับไก่วิ่งไปแย้ พุ่มไม้ครับนี่ขยายใหญ่ เดินไปไกลแล้วครับค่อยๆเดินไปนี่ ตรงนี้นะครับนี่ตัวมันอยู่ตรงนี้ นะคล้ายๆแต่มันอาจจะวิ่งนะครับ นี่ นี่ มีเป็นสิบสิบตัวครับตอนนี้ก็ซูมแล้วไปแล้วครับไปแล้วครับ นะครับตัวมันอยู่นั่นแหละ นะครับตัวมันคล้ายๆกับใบไม้เลยครับนี่ นะเป็นแย้ป่านะครับอพยพมาจากตีนเขา ไปแล้วครับไปแล้วครับนั่น ตามไปใกล้ๆนะครับนี่ไปแล้ว เห็นไหมครับนู่นไปแล้วครับ นะครับ นี่มาแล้วไปแล้ว อันนี้อันนี้เขาเรียกต้นอะไรอะ
ไหนครับ
นี่
ไอ้ทองพันช่าง
โอ้นี่ไว้ทำอะไร
ก็เอาไว้พวกถ้าเป็นไม้มงคลเอายอดมันไปทำแต่งขั้นหกขั้นห้า
อ๋อ
งาน
อ๋อของพันชั้น วิ่งเข้าภูมินี้แล้วครับตอนนี้ นะครับตอนนี้ก็ ไก่ป่าที่มาผสมกับไก่บ้าน อันนี้ไก่ป่านะครับ กลายเป็นแม่ไก่บ้านแล้วแหละ นะครับ ไก่ป่ามาที่นี่ ไม่รู้พาลูกไปนี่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 ไก่ป่าแม่ไก่ป่า นี่แม่ไก่ป่า นะครับนี่มาจากลงจากป่ามาอยู่บ้าน นะครับตอนนี้ลุงดาวก็จะมาดู นี่ไก่ป่าหูขาวตัวเมียนะครับ มีลูกประมาณไม่กี่ตัวไม่รู้ ไอ้แยกก็วิ่งให้นี่ ตัวนี้ อยู่ในพุ่มไม้มันร้อนด้วย ไปแล้วนั่น นั่นไปแล้ว นี่ ไปแล้วไปแล้ว ไก่ป่าใหญ่ก็ไหลออกไปข้างนอก แอบแอบเก่งครับแอบต้นไม้ นี่ นี่ลูกมันสี่ตัว เจ้าของบ้านเขาบอกว่า แมวกินหมดนะครับ ไอ้ไอ้นี่เขามาซื้อใบมะกรูดหรือไง เขาซื้อไปแล้วใช่ป่ะ
ซื้อไปแล้ว
อ๋อนี่มาที่ติดตีนเขาฝั่งนี้ เขาจะปลูกต้นมะกรูดขายแล้วเขาก็จะมีคนซื้อแล้วก็ตัด ตัดเก็บใบไปแล้วนะครับ มันก็อาชีพอย่างนึงนะครับตอนนี้ นี่ต้นมะกรูดที่เขาตัด หมู่บ้านติดเขานะฝั่งนี้มันเป็นเขาตอนนี้มัน ใกล้จะเข้าหน้าแล้ง เราก็มาดู ลุงดำมาเรียจะมาดูแนวไก่ป่า ไก่ป่าจากเขาลงมาอยู่กับไก่บ้าน แล้วขังไก่อะไรไว้ เจ้าของบ้านอยู่เนี่ย ขังไก่อะไรไว้
ไหนครับ
ไก่ป่าหรือไง
ไม่ใช่ครับ
นี่ ตัวนี้ก็ไก่ป่าครับ นี่ นี่ มาอยู่กับ มาอยู่แล้วก็มาได้กับไก่บ้านนะครับ แล้วก็มาทับกับไก่บ้าน แล้วมีลูกแต่ แต่ก็ยังมาติดกับไก่ป่าอยู่ นี่
มันกินข้าวนี่แก
แย่นี่
เห็นไหมนะ
โอ้นี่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 เขาบอกว่า
เนี่ยอยู่กองข้าวมัน
มากิน แล้วไก่ป่าลงจากเขานู่นใช่ไหม
ครับ
ลงจากเขานู่นมานี่
ครับ
โอ้โหนี่นี่ตัวแย่แย่ไปแล้วโอ้โห โอ้แย่วิ่งไวหน้าไก่นู่น ไวไวมากเลยครับ แย่มากินข้าวข้าวที่เขาก็เลี้ยงไก่ แย่มีเป็นสิบตัวครับ แต่ตามไม่ทันนู่นนั่นไวๆฟัง เข้าลูกเอา ไปตามไปดูกัน นะครับนี่ อันนี้ก็มีแต่ตีนเขา แดดร้อนมากวันนี้ประมาณสามสิบสี่องศาสามสี่สามห้า เอ้าเข้ารูแล้วครับตอนนี้ นี่รูแย้เจอแล้วครับ นี่รูแย้ นะครับนี่รูแย้ นี่เข้าอย่างนี้นี่รูแย้นี่ครับในรูแย้ นะครับเข้าไปแล้วเขาจะกินที่วิ่งมากิน นะครับรูแย้เยอะนะครับจะวิ่งไวมากเลย นะครับมาดูนี่ ตีนเขาฟังนะครับนี่ บ้านเขาจะเลี้ยงไก่อยู่ตรงนี้ไก่ป่าจะมาปี้กับไก่บ้านเรา กลายเป็นอย่างนั้น นะครับตอนนี้ก็ ดูนะครับนี่ก็รถซาเล้งของเก่าที่เก็บไว้ นะครับ อ๋อ ไอ้นี่ไก่ตายในโอ่งน้ำเนี่ย โอ้ไก่ตายในโอ่งน้ำไปกินน้ำหรือไงไก่ลอยตาย นะครับเดี๋ยวจะไปบอกเขาอันนี้รถเข็นรถซาลี่นะครับ แต่ก่อนเป็นไม้อันนี้เป็นไม้หาดูยากละอันนี้ก็เก็บไว้เนี่ย นะครับเป็นของเก่า ไอ้ที่เราเห็นนี่ก็ล็อกไก่นะครับ แต่ก่อนเราเห็นตรงนี้นะ แต่ก่อนไอ้ที่เราเห็นตรงนี้ไก่ตายในในอ่างน้ำเนี่ย ตัวอะไรไม่ตายมันเจ้าของมาแล้วนะพี่เขามาให้ มาให้ดูไก่ป่าตอนเย็นๆตายในอ่างน้ำตัวหนึ่ง ไอ้นี่มันที่เราเห็นอยู่นี่ มันเป็นที่ของก็เรียกว่า อันนี้ตากใบยาสูบใช่ไหมนี่
ใช่ครับ
โอ้ ตกมาตายแล้วไก่
ตกน้
<laughs> ตกน้ำตายซะแล้ว ของบอก ทิ้งทั้งอ่างเลยน้ำเสียนะ นี่ ที่เขาเรียกว่าสมัยก่อนเขาทำยาสูบกัน ตอนนี้ก็เอามาทำที่นี่แหละเขาเรียกว่าแตะแตะสารตากยาสูบนะครับ อันนี้เขาตัดต้นมะขาม เพื่อเอาอะไรนะ เพื่อไม่ให้มันเกะกะต้นมันนะครับ คุณดำไว้ให้เห็นตรงนี้โอ้โหนี่เขาอยู่ใกล้ๆนะครับห่างมันไม่ถึงยี่สิบเมตรนะ ห้าสิบเมตรได้มั้ย นี่ตีนเขา นี่ตีนเขาเลยนี่ เวลาหน้าฝนโอ้โหเย็นมาก น้ำไหลจากเขาไหลหลากมานะครับเวลาหน้าร้อนนี่ก็ อย่างว่าเลยนะร้อนมันมันไม่มีลำธาร มันก็หลากไหลไปฝั่งนู้นต้นไม้ฝั่งนู้นนะ ฝั่งนู้นหลากหลายไปฝั่งนู้น ไหลลงคลองข้างล่าง ไหลจากฝั่งนี้เขาตรงลูกนี้ เขาลูกนี้เนี่ย ไหลมาเนี่ยไหลมาเนี่ย ไหลไปนู้นลงไปฝั่งตีนเขาฝั่งนู้น ฝั่งไกลลงไปฝั่งนี้ ไหลจากเทือกเขาฝั่งนี้ วันนี้ลุงดำก็มาแอบดูไก่ป่า ไก่ป่ามันก็อยู่เนี้ยนี่ ไก่ป่ามันก็ตอนตอนนี้มันก็คือลักษณะว่า ไก่ป่ามาทับไก่บ้านมั่งจะเป็นลายแปลกๆไก่พม่าบางลายมั่ง ไก่ป่ามาทับไก่บ้าน กลายเป็นลายแปลกๆนะครับ เอาหลัง นี่ เออนี่ นี่มาแล้ว แต่ที่ไอ้ตรงนี้นะไอ้ไม้มะขามเนี่ย ทำง่ามหนังสติ๊กดีนักเลยนะตรงนี้ นี่ทำ ง่ามหนังสติ๊กดี ดีมากๆใบมะขามเพราะมันจะมี คุณสมบัติต้นมะขามเนี่ยมีคุณสมบัติคือ มันเหนียวนะมันเหนียวมากเลย มันไม่ค่อยหัก ด้ามอย่างอื่นทำแล้วตากแดดตากฝนหักหมด นะ มะขามมันก็มีประโยชน์ตรงนี้แหละ นี่ เออตรงนี้ มามะขามนี่ งานอย่างอื่นก็หักหมด นี่เขาตากนานๆเลยแล้วไอ้พวกไม้นี่ก็เอาออกจากไร่ต่อไม้ นี่ ไก่ป่ามาทับกับไก่บ้านอยู่ต้น เห็นไหมเห็นไหม นะวิ่งอยู่ไก่บ้านอยู่ตอนนี้มันตื่นเข้าไร่มันนะ ลุงดำมองเห็นเห็นไหมครับเนี่ย เดินอยู่กับพับตาตาเปล่ามองเห็น ตอนนี้ก็ตื่นไปหลายตัว เขาบอกไก่ป่าลงมาตอนเย็นๆลงมาเยอะแต่เวลา เพราะว่านอนเนี่ยนู้นนอนบนยอด ยอดมะขามยอดต้นไม้ แต่ เพราะว่าสัมผัสไก่ป่ามันจะไว พอมีอะไรก็แก๊กแป๊กบินป๊อดก่อนเลย นะครับสัมผัสไก่ป่า อันนี้ไก่อะไรขังไว้แล้วเนี่ย
นี่แหละไก่ที่จับได้
โอ้ ไก่ป่าหูแดงก็จับได้ นะครับเนี่ย ถ้าหูแดงเอาต่อได้ไหม ฮะ เอาไม่ใช่พันต่อเหรอ ฮะ อ๋อ นี่ดูดูมันกลัวนะดูนะที่ไก่ป่ามาออกลูกปนกับไก่บ้าน ไก่ป่าปนกับไก่บ้านดูนะครับนี่นี่ตัวเขา นี่ นี่ไก่ป่าแล้วมาทับไก่บ้านจะออกลูกอย่างเงี้ยนะครับนี่ นะครับนี่ เราดูใกล้ๆนี่ นี่ตัวมันเป็นอย่างนี้ครับผมดู เออไก่ป่าไก่บ้านรวมกัน นี่ มองไม่ชัดนะ มันจะตัวอย่างเงี้ย อย่าไปก่อนมันจะตื่นเยอะ นะครับตอนนี้ โอ้โหมะเฟืองก็ดกดาว นี่นี่นี่ ไก่ป่าลูกไก่ป่าไก่บ้านปนกัน ผมถามว่าไปทำไม มันก็มาทับ โอ้ไก่ไก่มันต้นมะเฟืองตายตัวหนึ่งอ่ะมันติดยอดมะเฟืองอ่ะ
อ่าเห็นแล้ว
โอ้ไก่
คอไปติดง่ามตรงนั้น
โอ้โหไม่ใช่ไก่ผูกคอตายเหรอ ไก่กับผูกคอตายเหมือนกันครับ แปลกดี มันมีท่าไหนติดเขาล็อกมะเฟืองตาย นะครับไก่ผูกคอตาย เออแปลกดีนะครับ เออตกน้ำผูกคอตายมันน่าจะตื่นเท่าไหร่ แล้วคอไปข้างตรงนั้นตายพอดี อันนี้ต้นมะเฟืองครับมะเฟืองที่ชาวบ้านเขาปลูกกัน เอาไว้กินลูกกินอะไรนะครับ เวลาเอาไว้ใส่ต้มใส่อะไร มันก็มีรสชาติเปรี้ยวๆครับ ลูกดกเยอะเลยครับเต็มเลย อีกอย่างแล้วทำไงเอาไม้สอยอ่ะ นี่ไก่ป่า นี่ไก่บ้านที่มันซุกอยู่ในนี้ นะครับนี่ โป่งนี่แหละที่ไก่ป่ามา มาผสมแล้วเป็นลูกที่ขังอยู่ในกรงตรงนี้เนี่ย นะครับเนี่ย บินก็นี่นี่ นี่นี่ลูกไก่ป่าตัวที่มองเห็นชัดนี่ ตัวนี้ตัวนี้นี่บอกนะตัวนี้ตัวนี้ นี่ลุงดำจะชี้ดูตรงนี้ นี่ ไปละ ซูมได้แค่นี้ครับ นี่ ไปแล้ว นี่ซูมได้แค่นี้ มันจะไปละหูขาวๆนะ ตัวเมียกับไก่ป่ากันเนี่ย หูขาวๆหลังที่เดินไปสองตัวตัวเมียกับไก่ป่านะ ที่มาทับแล้วก็กลายพันธุ์ อันนี้ตัว เราเห็นชัดเจนเลย นี่ครับแอบดูไก่ป่าไก่บ้านอยู่ด้วยกัน นี่ เห็นไหมครับนี่ กล้องของลุงดำก็ขยายได้แค่นี้ นะครับตอนนี้ ไก่ป่าไก่บ้านผสมพันธุ์กันเต็ม นะครับเนี่ยไก่ป่าหูขาว เห็นชัดนะครับเนี่ย ต้องแอบเดินไปถ้าไปไวๆแล้วบินหมดเลย นะครับไก่บ้านไม่ค่อยวิ่งไก่ป่าแล้วบิน ไก่บ้านนี่จะ นี่ เห็นไหมครับเนี่ย ตีนนะ มาแล้วนี่นั่ง เห็นไหม จะซุกอยู่ไม่ให้เราเห็นแล้วครับเห็นแต่ไวๆไวๆนี่จะดูก่อนแอบไปเอ้ย นี่ครับนี่เดิน เดินตกใจ นี่เดินมาแล้ว นะครับเดินขยับไปขยับมา เดี๋ยวเดินขยับเดี๋ยว ขยับดูอีกทีนะแอบดู เดี๋ยวมันจะวิ่งไปอื่นนะครับ นี่นี่นี่ ตัวจะหลบแล้วครับ เห็นไหม ปลุกตรงนี้ไว้ มองบังกอไม้ ตัวเขาจะเป็นไก่ป่านี่นี่ มันก็เรียกตัวเมียไปแล้วก็ ถ้าจะยานเขาจะเยอะพอเก๋ๆนะเขาก็จะออกจากตัว ไก่บ้านไปแล้วนะครับ นะครับ นี่นี่ตัวนะ แต่ไก่ป่าตัวนี้ก็สีเหลืองนี่สีเหลือง ไก่ป่ามาทับแต่ถ้าสีแดงๆนี่จะสวยกว่า ไอ้ไก่นู่นก็ไก่พม่าไก่ป่าหูแดงอย่างตอนนี้ผสมกันหลาย หลายตระกูลจริงๆนะครับตอนนี้ แอบดูไก่ตามป่าไปแล้ว กระจุยกระจายไปหมดแล้วครับเนี่ย เสียดายที่กล้องโทรศัพท์มันซูมได้แค่นี้นะครับ นะครับ โอ้โหไปไม่ได้แล้วไปมันก็จะบินแล้วครับตอนนี้ เริ่มขยายไป ไอ้ตัวนี้อยู่ตรงนี้ตัวเหลืองอยู่นี่ เหลืองอยู่ไหนตัวเหลืองอยู่เดินไปแล้วนี่ นี่ตัวเหลืองไว้แล้วนี่ครับตัวเหลืองไปแล้ว อันนี้ก็ไก่ป่าทับไก่บ้านเหมือนกันครับตอนนี้จะเป็นไก่ป่าละหูขาวแต่ตัวเหลืองเดินไปทางนู้นนะครับ นะครับนู่นนี่ไก่บ้านอยู่ฝั่งนี้ นะครับไปแล้ว ไหนลอง ตามไปดูอีกหน่อยดิ โอ้โห โอ้โห โอ้นี่ นี่อยู่ในฝูงเห็นแวบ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 ไก่ป่าฝูงนี่ นะผลไก่บ้านไก่ป่าจะมีเอกลักษณ์ก็คือหูขาว นะหูขาวนู่นนะ หางยาวชัยสองหางฝั่ง กลุ่มไก่บ้านก็จะเริ่มมาทางนี้แล้วครับเนี่ย เข้าไปไกลไม่ได้ครับเดี๋ยวมันจะบิน นะครับนี่ ประสาทเขาจะไวมาก เราทำแกล้งไม่รู้ไม่ชี้นี่เขาเดี๋ยวเขาก็จะเดินมาโชว์เอง นะครับถ้าเราลุยไปนี่ เขาก็บินแน่นอนครับ คอหนึ่งคอตั้งนะเตรียมตัวจะหนีแล้วครับเนี่ย เดินไปแล้ว พอขยับใบไม้กิกหนึ่งก็ไปแล้วครับเนี่ย นะครับนี่ มาละ เขาจะเดินออกมาแล้วครับตอนนี้ ยังนิ่งอยู่นั่งยืนสังเกตการอยู่จะมาหรือไม่มาดี นะครับตอนนี้อยู่ เขากลัวนะครับตอนนี้เขายังสงสัยว่า เขาคงระวังตัวนะครับเนี่ยเสียงอะไรไม่รู้ติด เดี๋ยวไปอีกหน่อยนึงครับ แอบไปบางต้นมะมะกรูดแล้วครับผมไม่รู้มันจะเห็นเราเปล่า ออกมาแล้วครับเห็นตัวเหลือง ตัวเหลืองเหลืองยังเขี่ยใบไม้อยู่ เสียงดัง ตัวแดง ตัวแดงเดินไปแล้วเนี่ย ตัวแดงอยู่กับตัวเมียตัวนึงครับนี่ ไปใกล้กว่านี้ไม่ได้ครับ ตัวเหลืองก็อยู่ข้างนี้ครับ เตรียมตัวจะหนีแล้วครับตอนนี้ ตัวเหลืองอยู่ฝั่งนี้หายไปไหน ตัวเหลืองอยู่กับตัวเหลืองนี่ ไก่ป่าสีแดงครับนี่ สวยนะครับตัวนี้ สวยสีแดงๆสวย นี่ไก่ตัวสีเหลืองก็จะเดินมาแล้วครับ นะครับยืนคอตั้งแล้ว ตัวแดงตัวนี้ ตัวแดงเตรียมตัวนี้เหมือนกันครับตัวแดง ระวังตัวนะครับนี่ ตัวเมียเริ่มเดินเดินไกลนี่ละ เริ่มไกลนี้แล้วครับนี่ นี่ นะครับไก่ป่าเริ่มพากันหนีแล้ว นะครับนี่ ไปแล้วครับไปแล้วครับนี่ นะครับรู้ตัวแล้วครับรู้ตัวไปแล้วครับ ตัวเหลืองตามติดๆนะครับนี่ ใส่กิ่งไม้หักพาเขาเดินไปแล้ว นี่นี่ครับไปแล้ว นี่ครับเดินไปแล้วครับ ไปครับไปไปแล้วนู่นนู่น ไปนู่นเข้าลึกแล้วครับเข้าลึก โอ้ยไปไกลแล้วครับ แค่นี้นะครับจากลุงดำครับพาดูไก่ป่านะครับที่ลงมาอยู่กับไก่บ้านนะครับสวัสดีครับ